Let's rock.
สวัสดีครับเรื่องเด็ด7ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวรองประธานาธิบดีส่งตัวเองลงสนามเพราะอยากเตะบอล เรื่องของการเตะบอลนะครับมันก็ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยแหละถ้าคุณอยากเตะก็แค่ลงไปเตะแค่นั้นมันจะไปยากอะไรแหละครับแต่ถ้าว่ามันเป็นการแข่งขันรายการใหญ่ระดับทวีปแหละครับคุณคิดยังไงอยากจะลงไปมันไม่ได้ครับมันมีกฎอยู่นะฮะซึ่งการแข่งขันรายการนี้เนี่ยมันก็เปรียบเทียบเหมือนกับ UEFA Champions League AFC Champions League Copa Libertadores เลยนะครับแหม ฟังดูแบบนี้เนี่ยรายการมันต้องขลังอยู่แล้วใช่ไหมครับและเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของรองประธานาธิบดีของซูรินามนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงงงว่าเฮ้ยมีประเทศนี้อยู่บนแผนที่โลกด้วยเหรอวะเนี่ย งั้นผมขอเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าประเทศซูรินามอยู่ที่ไหนและเป็นอย่างไรครับชื่อทางการเนี่ยคือสาธารณรัฐซูรินามครับเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ทางเหนือของทวีปอเมริกาใต้ระหว่างเฟรนช์เกียนาครับทางทิศตะวันออกกับไกอานาทางทิศตะวันตกเขตดินแดนทางทิศใต้ติดต่อกับบราซิลคร่าวๆประมาณนี้นะครับซึ่งซูรินามเนี่ยเล่นอยู่ในโซนคอนคาเคฟนั่นเองนะครับผมที่นี่ครับมาเข้าเรื่องของเราดีกว่าครับด้านของรอนนี่บรูซไวน์นะครับรองประธานาธิบดีของซูรินามเนี่ยซึ่งแกเป็นเจ้าของทีมอินเตอร์โมเอนโกตาโปนะครับซึ่งอยู่ในลีกของซูรินามนั่นแหละแกนึกอยากลงเตะบอลนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าแกมีเวลาว่างแกก็จะมาดูทีมซ้อมแล้วก็ลงไปเตะด้วยถ้าแกว่างนะครับจนกระทั่งมาถึงเกมคอนคาเคฟลีกนะครับก็เป็นรายการบอลแบบระดับเหมือนกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของยุโรปครับอันนี้คือรายการใหญ่ของโซนคอนคาเคฟนะครับซึ่งถ้าใครได้แชมป์เนี่ยจะได้ไปเตะรายการฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพด้วยนะครับมีโอกาสจะไปเจอกับเชลซีในฤดูกาลนี้หรือว่าจะไปเจอทีมจากแชมป์โคปาอเมริกาหรือแชมป์ทีมไหนยังไงก็แล้วแต่นะครับโดยทีมของรอนนี่บรูซไวท์นะครับเป็นตัวแทนจากแถบแคริบเบียนนะครับซึ่งมีพวกเปอร์โตริโกมาตินิกนะครับซึ่งรายการนี้เนี่ยมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันกันหลากหลายโซนครับมีจากโซนอเมริกาเหนืออเมริกากลางแล้วก็แคริบเบียนนะครับแล้วก็จะมีพวกปานามาคอสตาริกาแคนาดานิคารากัวเบนิสกัวเตมาลาเอลซัลวาดอร์รวมไปถึงฮอนดูรัสเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันด้วยเหมือนกันนะครับโดยทางรอนนี่คนนี้ครับที่ประธานสโมสรเนี่ยแกอยากเล่นรายการนี้มากๆก็เลยส่งตัวเองเนี่ยลงเป็นตัวจริงซะเลยนะครับผมแหมอารมณ์ไหนของแกก็ไม่รู้นะครับและแถมใส่ปลอกแขนกัปตันทีมลงสนามครับพร้อมกับใส่เสื้อหมายเลข61ลงเตะในเกมนี้หรากันเลยจริงๆครับแหมเท่จริงๆครับกัปตันทีมของอินเตอร์โมเอนโกตาโปทีมนี้ครับและต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องนี้มันเพิ่งจะเกิดมาไม่นานครับไม่เกิน2เดือนเลยครับเมื่อ21กันยายนในปี2021นี่แหละครับ ทางด้านของโจเซฟโจโก้ครับกุนซือของทีมเนี่ยก็ขัดศรัทธาไม่ได้ครับเพราะว่าแหมเจ้าของสโมสรเป็นรองประธานาธิบดีของประเทศอีกต่างหากสั่งมาแบบนี้ใครจะกล้าขัดเลยครับและทางด้านของรอนนี่บุสไวคนนี้เนี่ยลงไป54นาทีครับแกก็ถูกเปลี่ยนตัวออกแกก็ไม่พอใจเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าครึ่งแรกไปเนี่ยทางด้านโค้ชโจโก้ก็เห็นแล้วครับว่ามันไม่ work จริงๆว่ะเหมือนส่งไปตัวฟรีครับโดยทางด้านของโอลิมเปียครับผู้มาเยือนเนี่ยซึ่งเป็นทีมจากฮอนดูรัสนะครับกดไปครึ่งแรกเนี่ย 3-0 นะครับตั้งแต่ครึ่งแรกไปแล้วก็จบเกมนี้ครับ6-0ครับโอลิมเปียเนี่ยบุกมายำทางด้านของอินเตอร์โมเอนโกตาโปทีมนี้ถึงซูรินามเลยนะครับเป็นการแข่งขันที่แฟรงก์วินเอสเซสเตเดียมบ้านของอินเตอร์ทีมนั่นแหละครับซึ่งมันน่าเสียดายนะครับซึ่งด้านของอินเตอร์โมเอนโกตาโปทีมนี้ทะลุถึงรอบ10ทีมสุดท้ายแล้วนะครับในการแข่งขันรายการนี้แต่สุดท้ายดันพังไปซะได้นะครับเลกแรกเล่นในบ้านโดนไป6เมตรแบบนี้โอกาสเข้ารอบมันยากเลยครับส่วนเลกที่2เนี่ยก็ต้องไปเตะที่ฮอนดูรัสแต่เกมก็ถูกยกเลิกไปซะด้วยนะครับเพราะมีการทำผิดกฎกันเกิดขึ้นแหมทางด้านของอินเตอร์โมเอนโกตาโปก็ทำผิดแล้วครับที่ส่งเจ้าของทีมลงสนามเพราะว่าแกเนี่ยไม่ได้ลงทะเบียนนักเตะเอาไว้ไงจู่ๆอยากจะเตะลงไปเตะแบบนี้มันทำไม่ได้ครับสุดท้ายเนี่ยตกรอบกันไปและตกไปทั้งคู่ด้วยนะฮะและด้านของบรูซไวคนนี้ครับเขาคนนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการสร้างสนามของอินเตอร์โมเอนโกตาโปทีมนี้แหละครับสร้างมาตั้งแต่ปี 2002 และแกคนนี้ครับเคยถูกโทษแบนนะครับในปี 2005 จากข้อหาใช้ปืนข่มขู่นักเตะคนหนึ่งครับในการแข่งขันแล้วก็ถูกยกเลิกโทษแบนไปภายหลังเพราะปราศจากหลักฐานจากนั้นมาครับในปี 2012 เนี่ยเขาเคยถูกแบนเพราะว่าใช้คำพูดไม่เหมาะสมกับผู้ตัดสินอีกด้วยครับคือไปด่ากราดบอกว่าเดี๋ยวมึงโดนแน่ๆตัดสินแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่ารอนนี่บรูซไวคนนี้นั้นสุดยอดจริงๆนะครับผมไม่พอใจใครก็เอาปืนลงไปในสนามไปด่ากรรมการอยากเล่นก็ลงไปเล่นเองซะอย่างนั้น นี่มันการแข่งขันระดับทวีปนะพี่แหมอยากจะลงเล่นแบบนี้มันก็ไม่ได้นะครับพี่เห็นยังไงครับเกี่ยวกับรอนนี่บรูซไวคนนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของรองประธานาธิบดีส่งตัวเองลงสนามเพราะอยากเตะบอลเรื่องเด็ด7ยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ